ถ้าฝึกไม่หยุดก็จะเป็นพรหมแล้ว ถ้าสวดไม่หยุดนะ เป็นพรหมเป็นพักๆบันทึก ความเบาเป็นพักๆ ต้องเข้าใจพรหมโลกนะฮะ หลวงปู่ท่านอธิบายชัดเจนสมัยอยู่กับท่านนะ เองปรารถนาอะไรก็ตาม เองต้องผ่านพรหมท่านว่า ผ่านพรหมโลกอ่ะ จะเกิดหรือไม่เกิดต้องผ่าน เพราะนั้นเราต้องฝึกให้ถึงพรหม เพราะมันจะได้เป็นฐาน จะสร้างบารมีก็ต้องผ่าน อารมณ์พรหมเป็นอารมณ์ที่เบา อารมณ์เบาอารมณ์สบายนะ อารมณ์ที่ไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นานถึงอารมณ์พรหม เวลาอะไรเนี่ย ถ้ามันเบา มันเบา จริงๆแล้ว มันพิจารณาได้ นานมันก็จะเข้าใจ เพราะไม่มีอารมณ์รบกวน ไม่มีขึ้นรบกวน เรียกอารมณ์ของพรหม พรหมโลก ท่านให้สวดมนต์ บ่อยๆให้ทำจิตออกจาก โลก ความรู้สึกทางโลก โดยเฉพาะความรู้สึกที่ไม่ดีก่อนเลยอันดับแรก แล้วเราสวดเนี่ยมันก็ อารมณ์ไม่ดีไม่มีแล้ว กายกรรมวจีกรรมไม่มี มีมโนกรรมมั่งเล็กน้อย <laughs> แต่น้อยอะ แล้วสวด เวอร์ชันนี้สวดเพราะนะเวอร์ชันนี้ สวดเพลินดีมากนะฮะ ถึงไม่สวดก็กำหนดเสียงไปก็เพลินนะ ความเพลิน พอเพลินบ่อยๆนะ มันก็เริ่มเบาแล้วฮะ ถ้าไม่เพลินมันเริ่มขี้เกียจแล้ว <laughs> มันร้องเพลงอะนะ เนี่ยสวดมนต์กับร้องเพลงไม่ต่างกันหรอกฮะ แต่ร้องเพลงมันเพลินบางเพลงเนี่ย มันไปตามเนื้อของเพลงอะนะ เราจะเข้าใจเลยเวลาเราร้อง แต่เราสวดมนต์นะจะให้เพลินมาร้องเพลงนะ โหถ้าใครทำได้เนี่ยครั้งเดียวเนี่ย รู้เรื่องเลยนะเนี่ย เข้าถึงพุทธมนต์เลย เข้าถึง พลังงานของ บทสวด พลังงานของที่เอามาภาวนาสวดมนต์ภาวนานั่นแหละ ถ้าเข้าถึงอารมณ์ตรงนั้นน่ะ มันจะเข้าใจแล้ว ว่าสวดเพื่ออะไรประมาณนี้ เรียกว่าฐาน ที่ถ้ำเมืองน่านและสาขาเนี่ย น่าเสียดายนะฮะคนที่มาฝึกนานๆนะ หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่ต้องรีบหรอกค่อยๆทำ ค่อยๆทำ คำว่าค่อยๆทำนั่นคือทำไม่หยุดนั่นแหละ เนี่ยไม่ต้องมีการบังคับไง ใช้ระบบที่ไม่อยู่นี่แหละ แต่ให้มันห่างทางโลก ห่างทางวัตถุให้มากเท่าที่จะทำได้วันหนึ่งอะ ให้อยู่กับพุทธมนต์ ให้อยู่กับไตรสรณาคมนั่นแหละ นั่นนะ ที่เราสวดทุกวันเนี่ย สวดทุกครั้งมันจะเพลินนะ แต่น่าเสียดายบางคนกำลังเพลินดีเอ้า ไปเอาอารมณ์ทั้งโลก <laughs> ออกไป <laughs> มาทำร้ายแล้ว ทำร้ายคลื่นที่กำลังมาเพลิน พอมาสวดจะให้เพลินเอ้า นึกถึง คลื่นตรงนั้นอีกละ เพราะมันเพิ่งหมาดๆเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมตุ นั่นนะคลื่นรบกวน คลื่นรบกวนนะ ก็จะทำให้มันเพลินอีกบางคนโอ้โหหลายวันหลายเดือน กว่าจะหา หนีจากคลื่นตรงนั้นนะ คลื่นที่ไม่ดีที่ตัวเองไปนำเข้ามานั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราสวดบ่อยๆมันจะชิน ชินนะ ทำอะไรก็ตามมนุษย์นะชินอะไรก็ตามนะ ชินนะ คือฌาน คือความรู้สึกซึ่งแก้ไขยากเลยฮะ ลองชินอะไรสักอย่างนะโอ้โหโคตรยากเลยแก้ไขยากมากเลยฮะ <laughs> บางคนหงุดหงิดหงุดหงิดบ่อยชิน นิดนิดหน่อยๆก็หงุดหงิดแล้วออกยากนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาสวดมนต์จนเพลิน มันชินเนี่ย <laughs> ถามว่าคืนอื่นจะมาได้ไหมไม่มา มันมาไม่ได้มันชิน ไม่ต้องไปสวดแล้ว ทำเองแล้ว ทีนี้จะทำให้มันชินได้ไงเรา มันก็เหมือนกันในอดีตที่เราชินเรื่องอะไรนั่นแหละ เราใช้เวลากี่ปี เราใช้เวลากี่ชาตินะกว่ามันจะชินนะ เอาที่เขาเรียนกันนะเรียนอาชีพทั้งหมดนั่นแหละ กว่าที่เขาจะเรียนจนชินได้จนชำนาญเนี่ยโอ้ มันใช้เวลาใส่บางคนใช้เวลาค่อนชีวิต พอชินแล้วก็เริ่มรวยแล้วฮะ ใหม่ๆนี่ <laughs> ถ้าท่านสวดมนต์เหมือนกันหลวงพ่อมาเองสวดมนต์เหมือนกันนะสวดเนี่ย สวดไปเรื่อยๆอย่าหยุด ขึ้นรบกวนทางโลกเนี่ย ต้องห่าง ต้องห่างโลกห่างบ่อยๆมันจะชินมันจะชินเนี่ยเรื่องเนี้ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ย แล้วมันจะเพลินอันดับแรกก็เพลิน ใหม่ๆก็คิดนู่นคิดนี่นะ พอไม่หยุดเนี่ยมันเพลินนะ เพลินพอเพลินแล้วก็ มันก็เริ่มเบาแล้ว เริ่มสนุกแล้ว เริ่มเข้าแล้ว เริ่มมีความรู้สึกละ เริ่มมาพิจารณาแล้ว เริ่มมา ทดลองในสิ่งที่ตัวเองฝึกแล้ว เริ่มมาใช้แล้วไง <laughs> ใช่ไหมตุ๊ เหมือนกับเพลินในโลกอ่ะก็เริ่มมาใช้แล้วล่ะ มาเลี้ยงชีวิตแล้ว นั่นนะเริ่มละ เริ่มมาพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว เริ่มมาทดสอบแล้ว มาสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรไหมอะไรประมาณนี้นะ เรียนแล้ว มันก็ต้อง